น้อง เป็นแต่ยานเนาะ ตกแล้วทาง ทางเลิงนี่พี่น้องทางนั้น เลิงตกแล้ว คลิปนี้ก็ออกมา ชมบรรยากาศท้องทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ว่าเฮาตัดเข้ายาว ตัดแล้วแล้วมันสิป่งยาวซ้ำเด้อพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งก่อน หลังจัด ตัดไปเข้าได้ประมาณอาทิตย์กว่านี่แหละพี่น้อง ว่ามันสิ เป็นยังไงนะพี่น้อง การตัดไปเข้า ตัดไปเข้า ว่าไงตัดหญ้านำพี่น้อง ตัดหญ้านำเมื่อเขามันเกิดนะพี่น้อง ทั่วเขาพี่น้อง ทั่วอีเมียปลูกเห็ดค้างไว้ อื้อก็สิได้เก็บเลยพี่น้องนะ ทั่วมือก็เก็บต่ำนะ นี่แหละพี่น้องผลของการเกษตร เกษตรบ้านๆง่ายๆพี่น้อง เริ่มต้นกับกล้วยเลยพี่น้องเนาะเห็นมา แต่เดิมมากับกล้วยพี่น้องเกษตรเริ่มมากับกล้วย กล้วยพี่น้องเลย มะม่วงอะไรพี่น้อง เกษตรบ้านๆบ้านนอกเฮา เกษตรบ้านๆอ้าวกล้วย เกิดสามสี่เครือแล้วพี่น้องเลย ข้างสระเฮา ประสบความสำเร็จแล้วมองนี้เพราะว่าเฮาได้กินสุกนะพี่น้อง เฮาได้กินสุก เฮาได้กินสุกโอ้พี่น้อง งามขนาดพี่น้อง มีเอาอันเกี้ยวมาตัดใบออก มีเอาเกี้ยวมาตัดใบออก มีเอาเกี้ยวมาตัดใบออกมาอัปเดตหางนี่พี่น้อง หางที่เราตัดนี่พี่น้อง ตัด ตัดหญ้าออกจากเข้าพี่น้อง ตัดปลายเข้าพี่น้อง พี่น้อง ตัดแล้วมันก็ป่งขึ้นมาเองเองมันพี่น้องนะตัดแล้วมันก็ป่งขึ้นมาเองมัน นี่นะบ้องกันคือหญ้าเลยพี่น้องนะ คือหญ้า ตัดแล้ว หญ้าที่ บาดอาทิตย์ก็กลัวมันก็นี่แหละป่งขึ้นมาเมื่อพี่น้อง แต่ถ้าได้เต็มที่มันเด้อพี่น้อง ถ้าได้เต็มที่มันเด้อ นี่นะพี่น้องตัดออก มันถมถมใบเข้าพี่น้อง บาดเข้ามือซัดขึ้นไปพี่น้องมัน ซัดซัดเข้าซัดท่วมหญ้านะพี่น้องมัน ซัดท่วมหญ้า ปกติมันก็สิตัดสองเดือน สิงหาพี่น้อง ตามแต่แต่ละปี แต่ละแต่ละปีก็สิตัดอยู่ ราวๆเดือนสิงหาพี่น้อง นี่แหละช่วงเดือนสิงหานี่แหละพี่น้อง คนสิเริ่มตัดเข้า ตัดเข้านำ ช่วงนั้นก็สิมีฝนตกด้วยพี่น้องช่วงสิงหามันก็พายุเริ่มมา พายุเริ่มเข้าเริ่มมา อืม อืม นี่พี่น้อง นี่แหละ ที่เขา ตัดแล้วนี่ นี่แหละมันก็สิโป่งขึ้นมาเมื่อแบบนี้แหละ ตอนแรกก็มีแต่หญ้าเลยพี่น้องหญ้าโป่ง หญ้าท่วมหญ้าท่วมเข้านะพี่น้องหญ้าท่วมเข้า หญ้าท่วมเข้าไปเป็นเป็นเป็นนี่เลยพี่น้องนะถ้าบ่ได้ตัดจะเป็นนี่พี่น้อง นี่หญ้าที่ท่วมเข้าพี่น้องนี่ นี่ นี่ ตัดแล้วก็ยังสิพี่น้อง ตัดแล้วก็เป็นจังสิพี่น้อง เข้ามันสิเริ่มขึ้นสัตว์ขึ้น ท่วมหญ้าบ้านพี่น้อง ถ้ามีน้ำนี่แหละพี่น้อง ต้องมีน้ำนะพี่น้องต้องตัดเข้าพี่น้อง ถ้าบ่มีน้ำนี่มัน เข้าบ่ยากงามยากใต้นะพี่น้อง ฝนลินแล้วพี่น้อง ฝนลินเริ่มลินมาแล้ว ผมคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆพี่น้อง บ่ยาวดอก นี่แหละ ถ้าพี่น้องชม อัปเดตอัปเดตเข้าเข้าตัด ตัดเบอร์พี่น้องนี่ให้พี่น้องเบิ่งนี่ ว่ามันเป็นยังเดินนี่ นี่ นี่แหละเขาตัดก็ได้นี่พี่น้อง เนี่ย เข้ามันก็ซัดขึ้นบ้านนี่พี่น้อง เพื่อเพื่อก็สิได้ตัดอีกอยู่พี่น้องนะ สิงห้าเนี่ยอยากได้ตัดอีกรอบหนึ่งอยู่พี่น้องนะตัดอีกอยู่ เบิ่ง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 สมนี้ก่อนพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งหญ้านำพี่น้อง ถ้าหญ้าเขาบ่ขึ้นบ่มีอีกอะเขาก็บ่ต้องตัดพี่น้อง ถ้าฝนดีน้ำท่วม ท่วมหญ้าเขาก็สิบ่ได้ตัดพี่น้อง ถ้าฝน ถ้าหญ้าเกิดหลายเขาก็สิตัดถ้าหญ้าบ่มีหญ้าเขาก็ ปล่อยเลยพี่น้องจนจนเท่าเกี้ยวพุ่นละมั้งจนที่จนเท่าเกี้ยวเข้าพุ่นละพี่น้อง จนเท่าเกี้ยวเข้าไปเลย หาทางเขาก็ตัดอีกตัดแต่ด้นแล้วนะตัดตั้งแต่ ตั้งแต่มีน้ำ ตัดก็สิได้ตัดอีกนะเพราะว่าหญ้าหญ้าสูง หญ้าหลายนะหญ้าหลาย เฮานี่ก็คือกันพี่น้อง หญ้านี่ก็ อันนี้ก็ลองเบิ่งพี่น้องว่ามัน หญ้าเขาสูงกว่าเขาซ้ำเด้อพี่น้อง มันสิผ่านบ่ผ่านนะพี่น้องเบิ่งก่อน ตัดเข้ากับสวงสิงหาเนาะพี่น้องเนาะ สิงหา นั่นแหละ สิงหาเนี่ยพอดีตัดพี่น้อง น้องแล้วก็ให้มัน บ้านนี้ก็ให้มันเริ่มตั้ง ท้องตั้งอย่างไปพี่น้องตุลา กันยาก็ให้มันเริ่ม ลำต้นแข็งแรงเริ่ม ลำต้นแข็งแรงแล้วก็ให้มัน สร้าง เป็นน้ำนมน้ำเข้าดีๆนะพี่น้อง บรรยากาศ มืดด้วยพี่น้อง คมหนึ่งใครแน่ คลิปนี้ก็พาพี่น้องชมบรรยากาศอากาศครึ้มพายุเข้าพี่น้อง พายุเข้า พายุเข้า พออยู่เข้าเรื่อยๆพี่น้องตกแล้วทางเลิงพี่น้อง แล่มา คือสิตกอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้คือสิตกอยู่ดอก เมื่อวานนี่ตกบ่โดนซ้ำตกพอดีเข่งเปี้ยงนั่นแหละข้าวหนึงพี่น้องเมื่อวาน สำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดต เข้าพี่น้องตัดไปเข้ามาเบิ่งพี่น้องอาทิตย์กว่าพี่น้อง นี่แหละเข้าอาทิตย์กว่าตัดตัดไปเข้าอาทิตย์กว่า อัปเดต นี่แหละ ปงแล้วพี่น้องเลย ข้าวเดียวพี่น้องเลย ถ้ามีน้ำเห็นบ่น้ำน้ำเขามีอยู่เลยพี่น้อง เพราะว่าเขาเอาใส่น้ำบานนะพี่น้องน้ำบานออนไลน์ เป่งลงมาจากเขานะ น้ำบาน ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ ถ้ามีปัญหาสงสัย ใต้คอมเมนต์ได้เลยพี่น้อง ตอบ ให้เลยพี่น้องว่าบ่ว่าแต่เรื่องนาบ่ว่าแต่เรื่องผัก บ่ว่าแต่เรื่องเกษตรบ่ว่าแต่เรื่องเสาพี่น้อง ตอบได้เบิดพี่น้อง เพราะว่าเราเฮ็ดได้พี่น้อง อันใดบ่งามเราก็ มันมี พืชที่ดียาดีๆ พี่น้องเลยขอบคุณหลายๆครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม